กลุ่มปีสี่ตัวร้าย เครื่องดูดตะกอน ทรี อิน วัน เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากพวกเราเด็กปีสี่ต้องทำโปรเจกต์จบ ดันต้องเลี้ยงสัตว์น้ำหลายบ่อ เวลาเปลี่ยนน้ำทีเนี่ยแทบตาย และยังต้องเสียค่าน้ำเองอีกด้วย เราก็เลยมาคิดกันว่าจะทำยังไงดี ให้กำจัดตะกอนในน้ำออกไป โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำหรือเสียน้ำออกไปเลย เพราะว่า
ปัญหาในการเลี้ยงสัตว์น้ำจะพบสารอินทรีย์ที่มาจากอาหารการขับถ่ายลอยอยู่ในน้ำหรือเกาะตามพื้นไม่สามารถกำจัดออกไปได้หมดทำให้เกิดการสะสมและส่งผลต่อคุณภาพน้ำหรือการเปลี่ยนถ่ายน้ำทีหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลานานและต้องใช้ต้นทุนอีกด้วย
แนวคิดนวัตกรรมของพวกเราจึงคิดทำเครื่องดูดตะกอนที่มีฟังก์ชัน สาม อย่างในตัวเดียว คือ สามารถดูดตะกอนได้ ขัดสิ่งสกปรกออกได้ และยังสามารถกรองตะกอนออกทำให้น้ำสามารถวนกลับมายังบ่อเลี้ยงได้อีกด้วย
แล้วทำไมต้องเป็นพวกเรา
เพราะนวัตกรรมของพวกเราคิดค้นมาแล้วว่าพกพาสะดวกถือเองได้เหมาะกับการทำงานคนเดียว
เครื่องมีน้ำหนักเบา มีหลายฟังก์ชันในการทำงานพร้อมกัน ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการสูญเสียน้ำ ลดปัญหาความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อม
โอกาสทางการตลาดของพวกเราคือกลุ่มผู้ใช้งานที่มีความต้องการในการทำงานอย่างรวดเร็วประหยัดเวลาและสามารถทำงานด้วยตัวเองได้
ที เอ เอ็ม มูลค่าตลาดของเครื่องมือบำบัดน้ำในอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหมด เราคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส เอ เอ็ม กลุ่มองค์กรอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ สมาคมผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เราคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส โอ เอ็ม ส่วนแบ่งตลาดที่เข้าถึงได้ เช่น ฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เกษตรกร หรือผู้ที่สนใจในผลิตภัณฑ์ เราคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางธุรกิจ ช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee Facebook TikTok ช่องทางหน้าร้าน ร้านขายอุปกรณ์สัตว์น้ำ ออกบูธงานต่างๆ หรือกลุ่มลูกค้าที่ตรงสายงาน เช่น กลุ่มนักวิจัยโปรเจกต์ อาจารย์ หรือผู้ที่สนใจ สเต็ปต่อไป คือควบคุมมาตรฐานและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น ปรับรูปแบบโครงสร้างทางธุรกิจเพื่อขยายช่องทางตลาดให้กว้างขึ้น และเติบโตอย่างยั่งยืน
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ